มาซื้อน้ำตกวันนี้มาซื้อน้ำตก สวัสดีครับผม สวัสดีแล้วก็ ทักทายเหมือนเดิมนะครับผมโอ้วันนี้ไม่ได้เอา ถือเอาก็ได้นะ นั่งรออยู่นั่งรอน้ำตกหมู ข้าวเหนียว ชมบรรยากาศนะครับผมนะบรรยากาศรอบๆร้าน มีไก่ด้วยนะไก่นะนู่นไก่อยู่ข้างหลังนู้นสองเตาเลยนู่นนะ <laughs> นี่ร้านนะอยู่ด้านหลังนะครับผมนะเป็นร้าน บรรยากาศด้านหลัง มีส้มตำด้วยนะครับผมนะส้มตำลาบหมูนะมีไก่ย่างข้าวเหนียว แกงก็มีนะแกงอ่อม เป็นแกงสั่งได้เลยนะครับผม อู้แดดมาแต่เช้าเลย แดดมาแล้วแดดมาแล้ว พี่ผมเอาข้าวเหนียว20 บาทนะครับ สั่งน้ำตกหมูไปแล้วแล้วก็ต้องมีข้าวเหนียวด้วย <laughs> มีไลน์แมนด้วยนะตัวร้านนี้นะมีไลน์แมนให้บริการด้วย แดดมาแต่เช้าเลยวันเนี้ย
เมื่อวานตกเยอะ
เออ เมื่อวานที่ทำงานผมก็ตกตอนเย็นนะ
เมื่อวานลมแรงด้วย
ฝนด้วยลมด้วย เห็นเขาว่าลมแรง
น่าจะไม่แค่ไม่เจ็บ
นี่แหละ ขอบคุณมากครับ ครับ ได้มาแล้วน้ำตกหมู
ครับ
ครับผม อร่อย พาลมพาชมพาชม บรรยากาศข้างหลังข้างหลัง ไหนว่า ไปกินน้ำตกหมู <laughs> พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ